สวัสดีครับ นี่ก็เรามาปลูก มะม่วงสายพันธุ์ งาช้างครับ ต้นลักษณะใบลักษณะนี้ครับ มะม่วงงาช้างนี่ก็เป็นสายพันธุ์ของ ประเทศไต้หวันครับ ก็เรามาปลูกกันเลยครับ ดับแรกก็เราต้องดู ระบบราก ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องตัดแล้วรากคด เอาลงหลุมเลยครับ หันไปทิศไหน นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ก็เราเอาดินปิดไว้ สายพันธุ์งาช้างนี่ก็ ลูกสวย ผลใหญ่ เขาบอกว่าปลูกประมาณ3 ปีก็ได้ผลแล้วครับ ปิดดิน ปิดประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เมื่อคืน ฝนตกหนัก ก็เลยดินแฉะหน่อย คงไม่เป็นไรเราปลูกหน้าฝนนี่ก็ ประหยัดเราไม่ต้องมา รดน้ำทุกวัน เพราะว่าเป็น ดินชุ่มชื้น วิธีการปลูกมะม่วง ตอนกินอย่างนี้ก็ปัจจัยหลัก เราต้อง เอาไม้ ปักไว้เพื่อกันไม่ให้โยกครับ เอาไม้ที่แข็งแรงครับ เอาไม้ที่แข็งแรง แล้วก็เรามา เอามาผูกกันเลยครับเพื่อกันโยก ประมาณนี้ครับ ถ้าเราไม่ผูก ไม้ก็ลมพัด ก็โยก การเจริญเติบโตก็ช้าลง ก็เราผูกไว้ แน่นๆ เพื่อกันโยกครับ นี่คือสายพันธุ์ มะม่วงที่อร่อย จากประเทศไต้หวัน สายพันธุ์นี้ อร่อยมากครับกลิ่นหอม ปลูกระยะ 3 ปีก็ออกผลแล้วครับ ครับ นี่ก็เรามาปลูก มะม่วงนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายนิดเดียว ปลูก แต่ต้องมาดูแล วิธีปลูกไม่ถึง 5 นาที หลังจากนี้ก็ เราต้องมาดูแลและใส่ใจ เป็นช่วงๆครับ สำหรับวันนี้ก็เรามารีวิว วิธีการปลูกมะม่วงเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ